เอาละมาครับผม เอ่อวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของ mini release ของ futbirthday Team สอง นะครับผมบนหน้าจอเลยนะ ที่เห็นกันอยู่ครับสามตัว นะที่มาเป็น mini release ครับ นั่นก็คือไลเมอร์ครับของลีกบุนเดสใช่ไหมแล้วก็เลบิกนะของเอซีมิลานนะผมแล้วก็จอแดน sancho ครับของแมนยูและตัวนี้เป็นเท้า ห้า skill ห้า ซึ่งเป็นทีเด็ด ของ mini release รอบนี้เลยนะครับ นะก็เดี๋ยวเราจะพาไปดู stat กัน พาไปดู stat พาไปดูราคาในตอนนี้นะผมที่ผมอัปเดตนั่นก็คือเป็นคืนที่อัปเดตเลยนะครับ เป็นคืนที่อัปเดตเลย นะเดี๋ยวผมจะพาไปดู stat ใส่เคมงเคมีอะไรบ้างไปดูกันนะครับ ก็ไปเข้าฟุตบิงกันเลยฮะ เอ่อ อ่ะแล้วก็อีกอย่างนะครับที่ ไม่ได้บอกไปวันนี้มี SBC เป็น sergio ramos มาด้วยนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะพาไปดู stat นะ พาไปดู stat พาไปดูค่าทำกันด้วย เคมงเคมีเป็นไง ซึ่งผมอะ ทำเอาไว้แล้วและลองเล่นไปแล้วด้วย เดี๋ยวเราผมจะรีวิวให้ฟังแล้วกันว่า ผมเล่นแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ก็เดี๋ยวมาดู stat ตัวอื่นกันก่อนนะครับ เริ่มแรกนะมาเป็นคอนลาด คอนลาดไลเมอร์นะครับ เป็นเอ่อตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม เนี่ย ของลีกบุนเดสแต่ว่าตัวนี้ได้อัพเป็น skill move ห้าดาวนะครับ แล้ว weak foot เป็น สาม นะ work rate ก็เป็นกลางรับอยู่แล้วครับ เป็น mid high นะ trait เนี่ยมี drive to tackle นะครับ เรามาดูส่วน stat กันนะความเร็วเนี่ยดีนะครับสำหรับกลางรับนะแปดเก้าแปดแปด เรื่องยิงเนี่ย เราไม่ต้องข้ามไปก็ได้นะสำหรับตัวรับ เรื่องจ่ายบอลเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ vision แปดสิบสี่ short pass เก้าสิบเอ็ด แบบนี้ความคล่องตัวนะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้แล้วกันนะ agi แปดสิบห้า balance แปดสิบสาม เกมรับดีนะ stamina เยอะตัวนี้ก็เป็นกลางรับที่ใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าเสียดายที่มันไม่ได้อัพเป็น weak foot ห้านะ มันอัพเป็น skill move นะครับผมเอ่อเคมีเนี่ยก็ใส่ shadow เข้าไปนะก็เป็นกลางรับที่ ใช้ได้ตัวหนึ่งเลยครับ เพราะว่าวิ่งเร็วเต็มครับเกมรับก็เต็มแล้ว stamina เยอะด้วยนะ แล้วก็จ่ายบอลดีใช้ได้เลยนะสำหรับไลเมอร์ข้อเสียก็คงจะเป็นเรื่องเท้า เพราะว่าเท้ามันแค่สามนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นเพราะว่ามันลิงก์ค่อนข้างยากใช่ไหมตัวนี้ก็เลย ราคาเนี่ยสามหมื่นแปดก็อย่างที่เห็นแล้วฮะ นะครับผม นะมันลิงก์ยากนะ ไปกันต่อที่ เลบิกส์ครับ ตัวนี้ก็เป็นปีกซ้ายของเอ่อ เอ ซี มิลานนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้อัพมาเป็น skill move ห้าดาวแล้วนะครับ work rate เป็น high mid นะครับ trait เนี่ยมี Technical Dribble นะไม่มี skill ยิงแต่ใดนะครับ ความเร็วเนี่ยดีเลยครับ เก้าสิบเก้าสี่ แบบนี้แล้ว Finishing เนี่ย เก้าสิบสอง ก็ยิงคมใช้ได้นะครับ แต่ว่าเรื่องจ่ายบอลดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ vision แปดสิบสอง แล้ว long pass ค่อนข้างน้อยเลยนะสำหรับเลบิก ความคล่องตัวดูจะไม่คล่องเท่าไหร่ เพราะว่า agi แค่ แปดสิบสาม balance แปดสิบ นะก็ค่อนข้างน้อยและอีกอย่างคือ composure แปดสิบสอง ด้วยนะ ก็ดูไม่ค่อยดีนะตัวนี้ stamina แปดสิบแปด strength แปดสิบเจ็ด นะความ stamina ใช้ได้ strength เยอะดูดีครับ แต่ว่า คือมันก็ดูจะเป็นแค่ปีกทั่วๆไปที่มี skill ห้าดาวนะ เพราะว่า skill ยิงอะไรก็ไม่มีครับแล้วก็จ่ายบอลก็ ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะ และอีกอย่างคือ agi balance composure ก็ค่อนข้างน้อยนะดูนี้ก็ตัวนี้ก็ดูจะธรรมดาธรรมดาธรรมดาเลย นะครับผม ถ้าผมเล่นผมก็ใส่ hunter อีกแหละนะตัวนี้ก็เอาวิ่งเต็มๆแล้วก็ให้มันยิงไปนะ ตัวนี้ ดูแล้วน่าจะเล่นได้แค่ปีกนะครับผมเป็นหน้าผมไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่า compose มันค่อนข้างน้อยและ skill ยิงไม่มีนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน นะ ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะราคาก็ไม่ได้แพงอะไรนะตัวนี้ มาต่อกันที่ทีเด็ดมันอยู่ที่ตรงนี้ฮะ จอแดน sancho เนี่ย <coughs> ตอนแรกมาราคาค่อนข้างแรงครับล้านฝ่าล้านห้าเลยตอนนี้ค่อนข้างก็ลดลงมาหน่อยครับที่เก้าแสนห้า นะ มาดู stat กันหน่อยครับ เอ่อตัวนี้ครับอย่างที่เห็นครับ skill move ห้าเท้าห้า work rate high mid และดู trait ครับ มี technical dribbler นะ มี playmaker มี flair และมี skill ปั่นนะครับสำหรับจอแดน sancho stat เนี่ยดูกันเลยครับ วิ่งเร็วแล้วครับ ยิงค่อนข้างคมแล้วนะ finishing เก้าสิบสอง และจ่ายบอลดีครับ มีมี long pass ที่ค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับ แต่ว่า vision กับ short pass ได้สูงแล้วครับ แล้วความคล่องตัวดูดีเลยนะฮะ agi เก้าสิบห้า balance เก้าสิบสี่ นะครับ โอ้โห คล่องจัดแล้วสำหรับจอแดน sancho เวอร์ชันนี้นะ stamina แปดสิบแปด ก็เล่นได้สบายครับ เคมีเนี่ยเป็นผมผมลองดูแล้วดูแล้วผมว่าจะใส่ basic ค่อนข้างจะครบเครื่องอยู่นะ เพราะว่าได้ความเร็ว boost มานิดนึงใช่ไหม แล้วก็ได้ความแรงในการยิง แล้วก็ได้เรื่อง จ่ายบอลมาหน่อยครับ นะแล้วก็คล่องแบบว่าเต็มเต็มไปเลยครับ แล้วได้ strength มาอีกนิดนึง คือมันก็เล่นได้ค่อนข้างหลายเคมีอะนะสำหรับจอแดน sancho ตัวผมเองอะชอบ basic นะครับก็เลยแนะนำไปแบบนี้ นะครับผม มาต่อกันที่ตัวนี้ครับเป็น SBC sergio ramos นะครับ ซึ่งหลายคนน่าจะ รอหรือว่าค่อนข้างชอบใช่ไหมรามอส ตัวนี้เป็นการ์ดพิเศษที่ค่อนข้างน่าใช้ เออ เป็นการ์ดพิเศษที่ <coughs> เออเขาเรียกว่าไงก็ stat up ขึ้นมาให้พอดูดีเลยเหมือนกันนะครับ มาดูที่ราคาก่อนเลยก็คือห้าแสนห้านะอย่างที่เห็นนะค่อนข้างแพงนะครับสำหรับ sergio ramos เนี่ย ก็ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เสียดายที่มันไม่ได้อัพมาเป็น Weak Foot ห้านะครับ ยังเป็น Weak Foot สามเหมือนเดิม แต่ได้อัพ skill move มาเป็น ห้า นะสำหรับ sergio ramos ก็เซนเตอร์ skill ห้านะ ก็อย่างที่รู้มันไม่ค่อยดีหรอกเอ้ยไม่ใช่ไม่ค่อยดีคือมันไม่จำเป็นนะสำหรับเซนเตอร์ นะและ work rate เป็น high mid เหมือนเดิมนะ sergio ramos ก็ยังเป็น เอ่อเซนเตอร์ที่ค่อนข้างจะยืนสูงหน่อยเติมหน่อยนะสำหรับรามอส trait เนี่ยมี power header นะครับ มี long pass มี dive to tackle และ นะ team player พวกนี้นะ <coughs> มาดู stat กันหน่อยแล้วกัน วิ่ง แปดสี่ แปดสอง นะครับ ถือว่าค่อนข้างช้านะสำหรับภาคนี้ที่เซนเตอร์มันวิ่งเร็วกันมากเลยนะภาคนี้ นะครับ มาดูเรื่อง เอ่อมาดูเรื่องจ่ายบอลครับ vision เจ็ดสิบห้า ก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไร แต่ว่า short pass แปดสิบหก long pass แปดสิบเจ็ด ก็ถือว่าใช้ใช้ได้ดีเลยนะสำหรับรามอสนะ แล้วก็มี agi แปดสิบสี่ balance เจ็ดสิบสอง ก็ถือว่า agi แปดสิบสี่ balance เจ็ดสิบสองถือว่าไม่ได้แย่อะไรมากสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์ใช่ไหมมันอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลย แต่ว่าเรื่องเด่นๆ นั่นจะเป็นเรื่องของ reaction นะเก้าสิบเจ็ด compose เก้าสิบหก ก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ค่อนข้างสูงเลยและเกมรับดีแบบนี้ stamina แปดสิบสอง strength แปดสิบแปด ก็โหรามอสก็ถือว่า ถือว่าเสียดายนิดนึงที่ความเร็วมันอัพมาให้น้อยไปหน่อย แล้วก็เสียดายเรื่องเท้าครับ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยเกมรับความคล่องตัวจ่ายบอลผมว่าดูดีแล้วนะครับ ยังไงเคมีก็ยังต้องเป็น Shadow อยู่เพราะว่าความเร็วค่อนข้างน้อยนะ พอใส่ Shadow ไปก็เป็น เก้าสี่ เก้าสอง เกมรับเต็มๆ ก็ในละ เอ ไอ รามอสอย่างที่รู้ครับมัน เอ ไอ ดีอยู่แล้วนะ เสียอย่างเดียวคือความเร็วนะสำหรับ <coughs> ตัวนี้และอีกอย่างข้อเสียหลักๆ คือราคามันค่อนข้างจะแพงไปหน่อยนะสำหรับผมห้าแสนห้าเนี่ยนะค่อนข้างจะแพงไปหน่อย แต่ถ้าชอบก็ต้องจัดแบบผมนั่นเองนะผมจัดมาแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดู ผมจัดไปแล้วแล้วก็ลองเล่นไปแล้วด้วยครับสำหรับ sergio ramos เนี่ยก็ <coughs> จากความรู้สึกที่ลองใช้มาคืออย่างแรกเลยคือเข้าบอลแม่นนะ แล้วก็เข้าบอลค่อนข้างขาดเลยนะสำหรับรามอสนะ ไม่ค่อยมีแบบว่าเข้าบอลปิ้นอะไรแบบนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่อันอย่างที่เห็นเลยนะ แล้วก็อย่างคือลูกเข้าปะทะลูกเบียดเนี่ยส่วนใหญ่รามอสจะชนะอยู่ครับแล้วก็ลูกกลางอากาศนี่ก็คือโหม่งได้แทบตลอดเลยสำหรับรามอสนะ แล้วก็ <coughs> ผมว่าจังหวะจ็อกกี้รามอสตัวนี้ก็ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ จังหวะที่โดนฝ่ายตรงข้ามเลี้ยงเข้าใส่เนี่ยรามอสค่อนข้างที่จะแบบเอ่อดึงไปซ้ายดึงไปขวาเนี่ยค่อนข้างตอบสนองได้เร็วเลยนะสำหรับรามอสนะ แต่ว่าข้อเสียเลยจากหลักที่ผมลองใช้ดูคือความเร็วจริงแหละนะในเกมมันค่อนข้างจะออกผลเยอะเหมือนกันนะ อย่างแรกคือรามอสเนี่ย work rate มันไปเติมเยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะยืนสูง จังหวะที่โดนฝ่ายตรงข้ามแทงมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะวิ่งวิ่งกวดกองหน้าเขาตามไม่ค่อยจะทันนะ ไม่เหมือนแบบ feel วารานมันจะแบบว่าบางทีแบบว่าไล่หวดไล่กวดเนี่ย ไล่แบบว่า ไล่ตามฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มันบางทีวารามยังมีแบบว่าตามไปเอามาทันนะแต่รามอสเนี่ย ไม่ค่อยทันนะ <laughs> จากที่เห็นมา ไม่ค่อยจะทันเท่าไหร่นะพอจังหวะวิ่งไล่ตามแล้วโดนแทงวิ่งเนี่ย เออ ถ้าวิ่งถ้าต้องให้วิ่งไล่เนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเกิดจังหวะดักบอลจังหวะเข้าแท็กเนี่ย จังหวะตัวตัวเนี่ยผมว่ารามอสทำได้ดีมากนะครับ เออ นะ แต่ผมใช้ผมทำเพราะชอบอ่ะ เพราะฉะนั้นคนที่จะทำก็ลองตัดสินใจกันดู เพราะอย่างแรกคือมันค่อนข้างแพงนะครับ ค่อนข้างแพงนะ ลองดูทีมตัวเองให้ดี แล้วก็วางแผนตัว rate ในทีมให้ดีนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี เอ บี ซี ที่ตามมาอีก รามอสนะมีเวลาทำทั้งหมด สิบสาม วันเลยนะ ก็ ลองตัดสินใจกันดูนะ ผมมาทำเพราะว่าชอบเป็นหลักๆเลยนะ ผมก็เลยไม่ค่อยสนใจเรื่องราคาเท่าไหร่นะครับ รามอสนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะ วันนี้ที่อัปเดตกันนะ เป็นตัว mini release ใช่ไหมแล้วก็ sergio ramos สองอย่างนะประมาณนี้นะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะที่ดูคลิปนี้จนจบไว้ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามเพจกันไว้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ครับผม